พลาดว่ะ
อุ้ย
โอ้คือกูบอกแล้วถ้ามึงไม่น่าเอานี่เลย
เออคนนึงก็ควายคนนึงก็โค้ด
เด็กมันแพ้มึงไปซ้ำเด็กมันทำไม
ร้องดิก็ร้องดิตอนเล่นสองสองมึงยังด่าเลยกดมันยับ
โอ้ไอ้ด่า
ไอ้ซอยพี่ได้เองไหมซอย
ไม่นะแค่
เออ
เออนั่นแหละมึงก็หลอกตัวเองไอ้โง่
ไอเนี่ยไอเนี่ยมันด่ามึงเว้ยมันทำให้เรา
เขาเขาลากมึงไปด่าสองคนน่ะในทีเอสอ่ะโอ้โหเหมือนเขาลากมึงไปตบกลางแยกอ่ะโอ้โหแล้วเขา stream คนดูสองสามพันแล้วเขาด่ามึงโง่ด่ามึงควายอ่ะโอ้โห
ไหนเลือกเลือกตัวเลย
ไม่มีแต่คนกลัวไอ้ภูมิอะไรขนาดนั้นเลยภูมิ
เอ้าก็มึงลองดูกับมันวะ เขามันเก่งก็ยอมรับไอ้ภูมิมันเล่นเก่งครับ
อุ้ย carry ตัวบางก็มาว่ะ
โอ้โหไฮยเตะฮาฮาชิ
เฮ้ยโดนแล้วอ่ะพี่ผมโดนแล้ว สวยแล้ว
มันแหลกจังวะจอ
ไม่มันมันแหลกเฉพาะนี่
เฮ้ยฮัลโหลพี่เล่นดีๆนะรอบนี้เขาไฮยาเตะมานะ
ภูมิ
ว่าไงพี่
คุยกันเขียอะไรเมื่อกี้ตอนเล่นเสร็จอ่ะพี่งงอยากถาม
จะบอกเฉยๆว่าตัวไหนสู้ได้
อ๋อ
อุ้ยแหลกว่ะ
เออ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 
มีอาการนะมีอาการนะออกอาการ
เอ้ยเอ้ย มึงเอาคาบ้านเลยเหรอ
จะเอาคาบ้านท่านหน่อยแต่หนี จบจบ
มึงแม่งเก่งดีว่ะ
ไอ้ตั้มเสียวนั่นนะ
มึงแม่งเก่งใช้ได้กูชอบมึงกว่าซอย
บอกแล้วผมนักแข่ง
ชอบอะไรกันชอบบอลดิชอบอะไรยังด่ากัน
ชอบอะไรอ่ะพี่ชอบอะไร
กูยอมมึงไปงั้นแหละมึงไม่มึงไม่ต้องอันนี้หรอก
ถ้าเลทถ้าเลทได้ก็ไหวเถอะ
เออ
มึงดินปะ
ถ้าเหรียญได้ก็ไหวแต่ถ้าไม่ได้ออกของก็จบพี่
อ้าวมันก็มันได้ออกอยู่แล้ว
ไม่ได้ออกหรอกมันดันอยู่
บ้างเอาเราแลกกัน เดี๋ยว โอ้หนีละ
อย่าคนดูบอกอย่าให้มันมีของนะเดี๋ยวซวยเนี่ย ตอนช่วงนี้มันจะกลับแต่บ้านอย่างเดียว เออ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 นิดเดียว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 เฮ้ยเฮ้ยมันมา
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
เออตามมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึย
จะกลายไฮยาเตะกลายเป็นไฮยาเตะ
เออเออ เออ เออ
ไม่
เป็นไรซอย
แก้ได้
ได้ได้ได้ไม่ต้องรีบซอยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมึงทำได้
เสียงไปไหนวะน่ะเฮีย
ฮะไม่แต่แต่เสียงพี่เขือหายเอางี้อ่ะเสียงน้องพี่หายตั้งแต่ late game แล้ว
เออ
late game อะไรเมื่อกี้มันเพิ่งเริ่มเองมึง late ไหนนี่
เออเออเออเดือดไร
ตัวเขือเข้าเลยเขือ
เออ
เข้าเลย
เอายังไงนี่ภูมิ
เจ๊การเนี่ย
แล้ว
กลัวไม่มึงกลัวไอ้ภูมิไอ้ภูมิยังไม่เคย
ไม่มึงอะกลัวไอ้ซอยเหรอ
ไอเนี่ยตรงนี้ได้อยู่นะ
ใครกลัวไอ้ซอย
เฮ้ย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 บ้าไปแล้วไอ้เหี้ยของดำแต่โอ้โห บ้าไปแล้ว
ไงอะขนาย
ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้วว่าจะฟักเก็บบูบับด้วยโอ้โห โอ้ยต้องไปเอาของในป่าแล้ว
ไอ้ภูมิมันพูดว่าว่าไปแล้วว่าตะฟักไอ้เหี้ย
ไอ้วอนงงเติม
โอ้ยถ้ามึงออกถ้ามึงออกคีดีป่ะไอ้ซอยมัน
ไม่แนะนำไม่แนะน
โอเคน้องรู้เรื่อง เฮ้ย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 
คุยกัน
เฮ้ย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 เอา หมีงานเล่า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 เฮ้ยเฮ้ย เออ
ำตายว่ะ
โอ้โหพลาดว่ะ
เฮ้ยใครเรียกนอนอ่ะคุณคุณ ซอยแม่เรียก ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูได้ยินเฮ้ยนอน
ไม่จบแน่
แปดตัว
ซอยนอนไปไป
เออ
นอนไปไปน้อง
คิดนอนไปไหนวะ
เออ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 
วันนี้ไปเรียนเนาะ
โอ้ตาย
หยุดนี่ซอยซอยไม่มีซอยไม่มีสมาธิเล่นแล้ว
เออ
ซอยมีสมาธิเล่นหน่อยดิน้องชาย อ่าไอ้นี่เม็ดต้มเหรอ
เอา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 ที่สิ่งที่มึงสิ่งที่มึงถนัดอ่ะ
มึงมึงยิ้มเลยเหรอ
มึงมึงเพิ่งเล่นมาเนี่ย
วัวตัวแพ้ทางมาสู้มึงได้ยิ้มเด้
ตัวมึงได้เปรียบไอ้เหี้ยเหมือนพี่มึงอ่ะชนะตอนตัวได้เปรียบเท่านั้นแหละหนึ่งหนึ่งหรือตัวที่มันแบบอันนี้หน่อยอ่ะมึงก็หมา
ไม่ไอ้ตั้มมึงอ่ะคำพูดเยอะมึงมึงยังโดนอยู่เลย
มึงอะไร
แปดศูนย์ไหนเหี้ย
แปดศูนย์คุยอะไรไม่เสีย
ไม่ไม่แต่ผมไม่โดนแปดศูนย์นะ
เออ
ไม่โดนแปดศูนย์แต่กูได้ตังค์
เออ
กูได้ตังค์
ได้ได้ดิมันกินได้คืนแล้ว
ได้คืนจากใครเหรอ ก็ตังค์พี่เองเปล่า
เออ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 มโนราเออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไหนใครพูดอะไรไว้เมื่อกี้
เออมัวแต่ดู stream พี่มาลี
ไม่ใช่มันก็มันไม่มีเขียวมันไม่มีเขียว สวยมากซอยสวยมากสวยมากสวยมาก
ไม่มึงรู้ไม่มีลูกแก้วมึงเล่นเพื่อ
กูมัวแต่มือลอยฟังเขาพูดอยู่
สวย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  เออเออเออได้ไหนมังกรแดงไม่เต็มอ่ะอันนี้ได้อยู่ skill มันไม่แรง ถ้ามังกรแดงมันเต็มมันแรงเฮ้ยอย่าอย่าแรงแรงแรงเออ เออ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 ซอยเออเอามันเอามันอีกเอามันอีก เย้ เย้เย้ไอ้เหี้ยมึงโหดอย่างวะน้อง
อยู่แล้ว
โอ้โหเฮีย skill ไม่โดน
โอ้เขือ
โอ้ยอย่านะ เออ เออ เออเย้ เย้ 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 โอ้ยมึงต่อยเป็นบันฮุกต่อยเป็นบันฮุก ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
แ
งนแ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 งน
กูมันบอกมึงอันติไว้นี่จริงไหมเนี่ย
แต่เนี่ย
กูเล่นไม่เป็น
แต่ถ้าแต่ถ้ามึงวิ่งเขาถ้าถ้ามันอติใส่มึงอ่ะถ้ามึงกดดาบอ่ะมันไอ้นี่รถไอ้นี่คนดู
ตอนตอนมึงแข่งเสร็จอ่ะมึง skill สองออกแล้วก็ปา skill หนึ่งแล้วลอยซอย skill หนึ่งค่อย ulti เว้ย
ตึ๊ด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 
เฮ้ยว้าวแล้ว กดกดเดี๋ยว เออ มึงกดไอ้นั้นช้าเว้ย
อืมอย่างนี้ต้องเอานี่แหละเอาตัวรอด
ไม่มึงกดช้าตอนนี้มันตีมึงอะมึงปล่อยมันตีก่อน อยากอันตีหน้าอยากอันตีหน้า สวยมาก
อุ้ยตาย
โอ้ซอยมึง
ลองดิ
ใจเย็นๆมึงสู้ได้นะน่ะมึงสู้ได้นะ ไอ้เตะโดนสับหลอกอีกแล้วเออ กด กดดิดาบอะ ดาบพิฆาตศูนย์ดาบพิฆาตศูนย์นั่นแหละสวยมากมึงกดดีมากมึงกดจังหวะถูกเว้ยเมื่อกี้มึงกดไว้รอก็ได้นะหลังแช่ฟิตมันหายอะ
ได้พี่
ไร้ตัวตน
เออเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เออ เตรียมกดเตรียมกด กด กดดิเออ เออโอ้โห ไม่ใช่ไม่ไหววะต้องเคียวอ่ะ
ลองอันนี้ไหม
แล้วแต่มึงอ่ะ สติมาน้อง เออ
ความรู้สึก
บอกโหเฮียแม่งพลาดว่ะ
อุ้ย
โอ้คือกูบอกแล้วถ้ามึงไม่น่าเอานี่เลยน่าจะไปเคียวเอาเคียวดีกว่าเคียวดีกว่าคนดูบอกเคียว
มึงโดนแล้วมึงแพ้แล้วไอ้ซอย
ไอ้เขือแม่งสับของเหมือนพวกนักแข่งอ่ะ
มึงเล่นแบบนี้แต่แรกก็จบแล้วกูบอกว่าอย่าเพิ่งรีบอันติ
ตอนนี้เขือมันสับของแบบมันเหมือนนักแข่งจริงนะตอนนี้เขือมันสับของอ่ะ
เมื่อกี้มึงสับแบบนักแข่งเลยหรือ
เออ
อย่าให้มันอันนี้โดนอะถ้ามันอันนี้มึงไม่โดนอะ เออเฮ้ย เออ เออ เออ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 ไอ้เหี้ยกูบอกมึงแล้วมึงทำได้ มึงทำได้ไอ้เหี้ยเซเว่นอีเลฟเว่นเว้ย
six seven นะ
มึงทำได้ ถ้ามันปาดาวกระจายไม่โดนอะ skill มันไม่แรงเลย เออ เออเออ
จบแล้วคือมึงจบมันดิ
เสียงที่ไหนวะ เอาเสียงให้ดิ
นั่ง นั่งนั่งอะไรอ่ะ
เอาแม่เรียกแล้วไปนอนได้ไปแล้วไปลูกไป
ไปไปไปนอนไปไอ้เอาเงินมาก่อนเงินก่อนเงินก่อน
เออเข้าเข้ามาเงินให้พี่ก่อนมาน้องมา
เงินเงิน
ไหนไหนมาตัง
เงินเงิน ได้ถือ
ไม่ไม่ซอยไม่ไอ้เขือไอ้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 ซอยมึง
ซอยได้ดม
ไม่ไม่
ได้ได้เอาเงินพี่ไปดมยัง
ไม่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 มึงทำขนาดนี้ได้มึงก็โหดแล้ว
เก่งมากมากเลย
แต่มึงเก่งแล้วซอย
มากเลย
มึงเก่งแล้ว
เออคนนึงก็ควายคนนึงก็โค้ด
มึงเก่งแล้วน้อง
ผัดกันไปผัดกันไปโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเอ้ยสงสารอุ้ยสงสารน้องเกือบได้ขึ้นปืนแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไปดับอนาคตเด็กมันอีกไอ้เหี้ย
มึงก็มึงเอาปืนแก๊ปไปก่อนป่ะเดี๋ยวกูหาให้เอาเปล่าน้อง เอาปืนในใน
เฮ้ย
ใน airdrop
ฟังคนเล่นอ่ะเขาพอน้องเด็กมันแพ้มึงไปซ้ำเด็กมันทำไม
ร้องดิก็ร้องดิก็น้อง
เฮ้ยมันยังเด็กเฮ้ยเราเป็นคนใหญ่ไอ้เหี้ย
น้องมันพูดเยอะ
แล้วก็
อะไรอยู่ในอยู่ในสนามแข่งไอ้เหี้ยกูเอาหมดทำไม
ขนาดนี้ก็ดีนี่ก็ดี
ทำดีแล้ว
เออมึงทำดีแล้วไป
ทำดีแล้วก็ก็ดีไปก็ปกป้องมันสิเมื่อวานยังแกล้ง
ใช่ก็
เลย
แกล้งมันตอนไหน
ถูกไหม
ใครไปแกล้งมันร้องไห้
ตัวเมื่อวานตัวเจ้าของยังจะแกล้งมันร้องไห้อยู่เลยครับ
แกล้งตอนไหน
เลยตอนเล่นสองสองมึงยังด่าอยู่เลย
อ้าวด่าจากสติ
โอ้โห กดมันยับ
โอ้ไอ้เหี้ยด่า
ไอ้ซอยพี่ได้เองไหมซอย
ไม่นะแค่
เออ
เออนั่นแหละไม่ด่ามึงก็เสียเงินอ่ะพี่มึงก็มึงก็หลอกตัวเองไอ้โง่
มึงก็หลอกตัวเองไปมึงโดนเขาด่ามึงยังบอกโดนไม่โดนด่ามึงก็โง่นั่นแหละสุดยอดควาย
มาตังก่อนถ้า
เออกำลังเข้าเป็นไรเนี่ยซอย
หน้าไอ้เหี้ย
พี่กำลังเข้า
กูบอกให้มึงเดินตามผิดคนแล้วกูพูดแค่นั้นแหละมึงมึงโง่กูบอกให้เขาด่ามึงช็อตช็อตช็อตมึง
ด่าตอนไหนซอยบอกมาถามไอ้ซอยบอกนี่ด่าตอนไหน
น่ะมึงก็โดนเขาจูงอ่ะไอ้ซอย
ไอ้ซอยถามนี่ด่าตอนไหนซอย
พี่พูดจริงนะ
ซอยถามมันนี่ด่าตอนไหน
เราควรมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะถ้าถ้ายังถ้ายังโง่อยู่พี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ไอ้ไอ้ซอยถามมันนี่ด่าตอนไหนเนี่ยมันปูดปากให้เราเออ
เออมึงไม่ไม่มึงรู้อยู่แก่ใจมึงรู้อยู่แก่ใจซอย
ไอ้ไอ้ไอ้ซอยมึงฟังพี่นะอันนี้มันทำมันเบมให้เราทะเลาะกัน
ตอนที่มึงเล่นเป็นปลาหมึกอ่ะมึงเล่นเหมือนควาย
โอ้
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมันด่ามึงเว้ยมันทำให้เรา
เขาเขาลากมึงไปด่าสองคนน่ะในทีเอสอ่ะโอ้โห
มึงคิดดูดิ
เหมือนเขาลากมึงไปตบกลางสี่แยกอ่ะโอ้โหแล้วเขา stream คนดูสองสามพันแล้วเขาด่ามึงโง่ด่ามึงควายอ่ะโอ้โห
จริงนะจริงนะ
มีตัด
เออเดี๋ยวมีตัดไฮไลท์แน่มีตัดไฮไลท์ชัวร์
คนดู
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วมึงไปอยู่โอ้โหตอนที่โดนเขาด่าโอ้โห
เออมึงคิดดูดิ
มึงต้องไปอยู่ในคลิปที่โดนเขาด่า
แล้วมึงคิดดูนะคือเอาจริงๆอ่ะเองอ่ะเล่นฝีมือก็พูดแบบก็พอประมาณ
เออ
เอ้ยเป็นไรเนี่ยน้องไอ้เก็บอาการหน่อยซอย
ไอ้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 ซอยซอยฟังพี่นะซอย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 ฟังพี่อันเนี้ยเขาปลุกปั่นให้เราทะเลาะกันน้องชาย
ซอยพี่ไม่ได้ปลุกปั่นพี่พูดความจริง
มึงมึงพูดสิมึงไอ้ไอ้ซอยพูดดิตั้มพี่ตั้มจะปลุกปั่นอะไรนักหนาเนี่ย
ตั้มจะปั่นอะไรนักหนาเนี่ย
เออแต่ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ปั่นซอยพี่มารีด่าจริงๆเว้ย
อ่ะก็พูดจริงอ่ะก็ได้ก็ขอโทษน้องก็ได้ซอยพี่ขอโทษนะ
เออนั่นแหละตำรวจแล้วรูปหลังมึงเห็นไหมแล้วตำรวจแล้วรูปหลังมึงไหนโง่
แล้วเป็นแล้วแล้วพี่ตั้มเขาเป็นยังไงซอยบอกดิพี่ตั้มเขาเขามึงไปง้อเขาเขาทำยังไงเขาไล่มันเหมือนหมาเลยเนาะ
อืม
เอาอะไรก็
ถูกไหม
มีปัญหากันทำไมอ่ะ
เออ
เออเกี่ยวอะไรกัน
ไหนมาเอาตังค์ก่อนเถอะก่อน
กำลังเข้าเกมซอยจะรีบไปไหนเนี่ยถ้าซอยรีบเดี๋ยวฝากให้พี่ตอนเขาเอาให้ก็ได้บอกพี่ตอนเขาดิ
เออเขาพี่เองไม่ใช่เหรอพี่มึงนี่ ฮะพี่รักไม่ใช่หรือ
แล้วพี่รักพี่อ่ะอ่ะพี่เขือพี่รัก
เออ
อะไรอะไรอะไรอันนี้จะพูดอะไร
มันมันเกี่ยวอะไร
มันเกี่ยวอะไรกัน
พี่รักพี่อ่ะ
กูได้ตังค์
ไว้ที่พี่รักพี่อ่ะก็เอาตังค์ให้พี่ใช้พี่อ่ะ
อะไร
เสียสติ
เฮ้ยพูดอะไรเดี๋ยวเขย่าแม่งหรอกเขย่าแม่งหรอก
โอ้แป๊บเดียวตังค์ไปเก็บเลยเหรอ
มึงมึงมึงสงสารน้องว่ะ
สงสารน้องไม่ไม่ไม่ไอ้ซอย
เดี๋ยวพี่ปอบให้
อันนี้มันมันปูปั่นนะมันปูปั่น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายเขาก็ขึ้นปืนให้ไม่ต้องร้องเดี๋ยวพี่ชายพี่ชายรักเขาขึ้นปืน
เอาง่ายๆนะ
เจ็ดสามเก้า
เดี๋ยวพอเองไม่มีปืนเองก็หมดประโยชน์ออกโดนออกแก๊งแล้วพี่พูดแค่นั้นแหละ
เออ
เอามึงมาเป็นเล่นๆไปงั้นแหละน้องพี่พูดเลยสงสารเองว่ะเฮีย
สงสารซอยนะไอ้เฮีย
เออจริงๆเหมือนเหมือนเห็นน้องเป็นอะไรวะเล่นเล่น อาร์ วี ก็เล่นเก่ง
อะไร
โดนคนโดนควาย
อะไรไม่อะไรมึงจะมึงจะบีเอ้เนี่ยมันจะทำให้เราทะเลาะกันนะ
จะปั่นทำไมวะ
เออ
ไม่ไอ้เหี้ยไอ้รอบที่มึงเล่นไอ้รอบที่มึงเล่นหมึกอ่ะโอ้โหมึงมึงโดนสั่งให้เล่นแต่ตัวมึงเล่นเก่งนะ
เออ
แต่เขาหลอกให้มึงให้เล่นตัวนั้นแล้วพอมึงเล่นโง่มึงก็โดนเขาด่า
มึงลองเล่นตัวไม่ถนัดกูมา
เออก็อย่างนี้แหละน้องชายลืมก็อย่างนี้แหละ
มึงอ่ะ
ไม่มีเสีย
มึงเล่นเป็นแต่ตัวเดียวน่ะพอมึงเล่นตัวอื่นน่ะก็โดนเขาด่า
ก็ได้มากูให้หมดอะไวโอเลตมาหลอด
ไม่ไหวหรอก
เออ
อันนี้คืออะไรเนี่ยซอย
เดี๋ยวพี่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ออกเงินให้สิบเอ็มน้องเลิฟ
ไม่ซอยจะไปนอนแล้วเหรอก
ลัวเหรอกลัวเหรอกลัวเหรอ
ไม่จะไปนอนหรือยัง
นอนคือพวกพี่อยู่ได้ยันเช้าอ่ะ
ไอ้พี่ปกติพี่ก็อยู่ตลอดแต่ซอยต้องไปนอนหรือยังพี่กลัวแม่ซอยด่า
เล่นได้
เออ
อ่ะเล่นเล่นเอากับพี่ตั้มไหมอ้าว
ไม่
มาดิ
มากับพี่ดิเอาดีกว่า
เอ้ยพี่พี่กลัว
เอาในแบบ fighter ได้แต่ไม่ใช่ตัวที่เราถนัดเอาไหม
อะไรนะ
พี่จะรู้ไหมตัวไหนซอยไม่ถนัดตัวไหนซอยถนัดเนี่ย
ก็เล่นก็เล่นทุกตัวเลยซอยใจเย็น
โตซอยเฮ้ยซอยเก็บอาการก่อนซอยเก็บอาการก่อนหายใจเข้าลึก
ๆ
ไม่เอามาสิบเอ็มต้องงั้นนะที่จะหายเอามาสิบเอ็ม
หายใจเข้าลึกๆซอย
ไม่ฟังนะพี่ตั้มเขาไม่ได้หวังดีกับมึงหรอกหรอกเว้ยซอยกูบอกให้
ไม่แต่ฟังนะพี่มึงหวังดีกับมึงจัดเลยเขาด่ามึงแล้วด่ามึงอีกอ่ะ
ซอยมึงฟังนะพี่ภาษาอะไรเขาหวังดีพี่ตอนแล้วพี่ตอนเขาหวังดีเลยกับมึงอันนี้กูถามจากใจเลย
อ่ะถาม
เลือกตัวโง่ๆให้เล่นแถมด่า
เออพอเล่นพอเล่นโง่ก็ด่า
กูกู
อันนี้อันนี้เขาจะทำให้เราทะเลาะกันเนาะพิษพิษเราก็เริ่มต้นใหม่ได้ถูกไหมซอย
ฟังนะตอนพี่เล่นกับเขือพี่ด่า
เอางี้เอางี้ไอ้มึงฟังเลยไอ้ซอยมึงจะเชื่อใครพี่ไก่ตั้ม
เอาคิดง่ายๆฟังพี่ดีนะ
ไม่กูไม่ได้บอกให้มึงเชื่อกู
แค่ฟังความเป็นจริงใช่พูดที่พี่พูดให้คิดพูดให้พูดให้ฟังแล้วก็พูดให้คิดไม่ได้พูดให้ฟังแล้วพูดให้เถียงเข้าใจไหม
มึงต้องฟังบ้าง
เออไอ้ซอยแล้วมึงฟังพี่ตั้มไหมนี่
เอาง่ายๆซอยมึงฟัง
เออมันฟังไม่รู้เรื่องอะเด็กซอยบอก
ตอนเล่นสองสองอ่ะเขาตอนเนี้ยเอาพูดแบบหมาๆเลยนะเขายังไม่เอามึงเลยเขายังไม่เล่นกับมึงเลยกูท้าสองสองทำไมไม่เล่นเอาตอนนี้ไหมเอาไหม
นะ
เออเออ
ก็น้องมันจะไปนอนพรุ่งนี้นี่ไม่ไม่พรุ่งนี้ก็ได้เล่นกันอยู่แล้วพรุ่งนี้ก็ได้เล่นอยู่แล้วนะซอยเนาะ
มึงสองตัวยังไม่ไว้ใจ
ไม่ก็เล่นอยู่แล้วกูเอาซอยเล่นด้วยวันพรุ่งนี้
ซอยซอยอยากซอยอยากเล่นไหมสองสองซอยเล่นไหม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ตอนนี้
เออ
ได้
เออน้อง
ไม่แล้วมึงคุยกับแม่ยัง
เอามาดิ
ไม่ต้องคุยเดี๋ยวเดี๋ยวแอบ
เออน้อง
ไม่ไม่ไม่คุยกับแม่ก่อน
เข้าเกมดิเข้าเกม
เข้าเลยเข้าเลย
ไม่นอนไม่นอนต้องนอน
เข้าเลยเข้าเลย
เออ
โอ้ซอยกลับคำอีกแล้วซอย
พรุ่งนี้เอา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 คิงดีกว่าคิงกากกว่า
ซอยกลับคำตลอดเลย
เอาง่ายซอยฟังนะพี่มึงอ่ะไม่ไว้ใจมึงมึงจำคำกูดีๆนะ
ไม่ไว้ใจอะไร
มันอ่ะไม่เอามึงมึงฟังกูดีๆนะพี่คิงกากอะไรมึงไปดู search ใน YouTube อ่ะคิงมาลี ROV อ่ะ search ถ่ายชื่อกูเข้าไปด้วยก็ได้มันไม่เคยชนะใครเลยพี่มาลีอ่ะ
ใครถาม
บอกให้นะไม่มี
ใครถาม
อะไรก็ไม่ต้องถามบอกก็พูดให้ฟังเขายังไม่เอามึงเลยซอย
ทำไมจะไม่เอากูกูสัญญาตอนนั้นคนดูแต่พวกนี้กูไก่ซอย
เดี๋ยวมึงก็
กูพูดกันกับมันอยู่แล้ว
ดีๆนะ
เออ
แค่เล่นสองสองมึงพร้อมเล่นแต่เขายังไม่เล่นกับมึงเลยมึงคิดดูดิ
อะไรก็ให้น้องไปนอนพรุ่งนี้ไปนอนพรุ่งนี้กูก็มา
เดี๋ยวมึงรอดูว่าว่า
วันนี้ก็มาครับ
เขาจะชวนมึงเล่นไหมหรือเขาจะหาคนอื่น
ต่อหน้าคนดูอันเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูพูดเลย
เนี่ยนี่คือเรื่องจริง
เออสองสองกันเดี๋ยวเขาแพ้เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนคนแล้วเขาไม่อยู่กับมึงแล้ว
ไอ้ซอยซอยแล้วพี่คิงไปไหนวะสองวันแล้วเนี่ย
อะไรเมื่อวาน
เมื่อวานเขาอยู่นะ
ไม่
หายป่ะ
ไม่ไม่หายนะถามซอยอยู่ได้ไอ้ซอยเมื่อวานนี้พี่อยู่ไหมน้องเลิฟ
อยู่
stream
ทำไมไม่
ใครหายหรอ
ทำไมไม่
ซอยใครหายหรอ
ไม่ทำไมไม่ stream อยู่แล้วทำไมไม่ stream
อะไร
เออ
เกี่ยวอะไรกูกด stream ให้ตอนนี้ก็ยังได้ทำไม
ไม่ทำไมอยู่แล้วถึงไม่ stream หรอ
ก็มาแล้วนะมาแล้วนะ
ถามเมื่อวานทำไม
มาแล้วนะก่อนกด stream ปุ๊บพี่คิงยังอยู่อยู่เลยนะเพิ่งตอบเฟซอยู่เลยนะดูได้นะหกโมง
เฮ้ยเขาไม่ได้นอนมาทั้งวันวันหนึ่งแล้วสรุปซอยต้องไปนอนใช่ไหม
ตังงงตัก
ไม่หยิบตัวแพ้ทางมาแต่ถ้าหยิบตัวไม่แพ้ทางก็แปดศูนย์
อ๋อแล้วไม่แล้วตัวไม่คิดว่าตัวพี่จะแพ้ทางบ้างเลยเหรอทำไมไม่คิดว่าพี่จะแพ้ทางบ้างเลยเหรอที่พี่โดนอ่ะ
เอารูปนี้ไปดีกว่านี่ตั้งงงแตกฝากบอกพี่คิงด้วยนะฝากบอกพี่คิงด้วยนะ
ได้พี่
ไม่ไม่ไม่ฝากบอกเขาอ่ะบอกพี่คิงด้วย
อ๋อพี่พี่ตั้มฝากบอกพี่คิงด้วยนะพี่คิงกาก
เออมาเลยอ่ะสองตัวบาทอ่ะตั้มตั้มคิงคู่หูดูโออ่ะ
ไม่มึงหนึ่งกับพี่ตั้มไหมเนี่ยตอนเนี้ยเอาไหม
เฮ้ยพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ดีกว่าซอยเออตั้งงงแตก
กลัวนอนไม่หลับอ่ะน้อง
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ซอยกลัวนอนไม่หลับหรอ
ไปเถอะ
ไปไรพรุ่งนี้น้องมันมีเรียนพรุ่งนี้มันมีเรียนครับ
ก็มีเรียนก็ไปนอนไปพักผ่อนพี่
สวัสดีนะครับซอย
สวัสดีครับน้องชาย
ไม่แต่คนดูมีลำนะเพราะเอาตัวเพชรทางมาสู้กับผมอะแต่ว่า
เออ
ไม่กูเห็นเขาลำแต่มึงเนี่ย
ตั้งงงแตก
กูเห็นเขาลำแต่มึงนะ
ซอยไม่ไหวเว้ยอันนี้พี่พูดจริงนะฝีมือเองอ่ะคือมันใช้
ทำหน้ากูนึกว่าเสียเด่นยังเหมือนไหนเสียเด่นเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องเอางี้สามสามไหมมึงไอ้เขือไอ้ตั้มเดี๋ยวกูเอาคนดูมาด้วยอีกคนนึงเอาไหมกูมีคนดูด้วย
เอาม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 าดิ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 
กูไอ้ซอยกับคนดู
หมูสนามอ่ะงั้น
สามสามไปเลย
มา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 
มาเลยมาเลยมาเลยขอขอมาแล้วไม่เอาด่าคนดูไม่โทษคนดูนะ
ไม่มีโทษกันอยู่แล้ว
ไม่หรือเอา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 คนในแก๊งพี่ดิมีคนในแก๊งไม่ใช่หรอ
เอ้า เอาคนดูเล่นด้วย
ไม่จะได้คุยในทีเอสจะได้
ไม่เดี๋ยวเรียกคนดูมาเดี๋ยวเรียกคนดูมาคุยเลย
พี่ไม่มีคนเล่น ROV เป็นเลยเหรอ
ไม่มีฮ่าฮ่า ไหนมึงไหนบอกท้าคนดูอย่างนั้นท้าคนดูอย่างนี้พอเอาคนดูมาเล่นด้วยไม่เอา
อันนั้นก็คนดูมาคุยนิด
เออไม่งั้นไม่หนุกกูเล่า
โอ้ยกลัวจัด
กูอยาก
คนดูมันก็อยากเล่น
จบปะ
เฮ้ย
เข้าเทียนมาได้ดิ
เฮ้ย
คนดูที่มัน
เฮ้ยคนดูมันก็อยากเล่นด้วยไม่ได้หรอ
ได้ก็มาสิเอามาสิ
เอาโอโซนอะไรมาได้ไหมล่ะที่เล่นไปมาเนี่ยได้ไหมล่ะ
เออเออ เอาโอโซนมาได้ไหม
เออเอาโอโซนอะไรเงี้ย
ได้ไหมนี่พี่ตอน
แต่พี่
พรุ่งนี้ว่ากันพรุ่งนี้ว่ากัน
เป็น
ฮัลโหลซอย
ไม่พี่
นอนซะน้องไม่ต้องคิดเยอะมันเป็นแค่เกมนะน้อง
เฮ้ยเซ็งว่ะสิบ เอ็ม ว่าจะขึ้นปืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ออกให้ก็พรุ่งนี้ขอตาละยี่สิบเลยก็เกมแรกประเดิมยี่สิบเลยแต่มึงไม่ต้องคิดมากคนดูบอก
ไม่คิดมากไม่คิดมากก็เขาเอาตัวเพชรทางมาเขาควรคิดมากดิ
จากหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามตาละสิบยี่สิบ เอ็ม ไหวเฮีย
อะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เขาควรคิดมากนะเขาเอาตัวเพชรทางมาสู้กับผม
นั่นแหละเขาก็ได้แค่นั้นแหละน้องเอาง่ายๆมึงตบเขาไปแล้วมึงตบเขาไปเยอะแบบโอ้โหสุดๆแล้วแบบ วันนี้ก็ตบไอ้ตั้มไป อ่าวันนี้ตบไอ้ตั้มไปแล้วก็ตบไอ้เขือไปมึงก็โชว์แล้วว่ามึงโหดไอ้เหี้ยมึงเล่นได้ขนาดนี้ก็มึงมึงมึงก็เก่งนะ อันนี้พี่พูดตรง จริงแค่นี้มึงก็แบบโหดแบบสุดๆแล้ว
ไม่ได้งอมผมไม่ได้งอมผมแค่เซ็งสิบ เอ็ม
เออไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส โอ้ไอ้ตั้มมันก็โดนพี่แปดศูนย์มันยังมาขอร้องชีวิตพี่อยู่เลยแบบว่าเออพี่ผมขอนะผมขอนะผมอย่างนั้นอย่างนี้เออ
แต่เดี๋ยวก็มาแก้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคุยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่คุย
เออพี่พี่ก็ไม่อยากให้มึงแบบเออคิดมาก